สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับพระวัดเงินคลองเตยครับพระกรุนะครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้ญาณนะครับรับฟังด้วยนะครับ <coughs> นี่เป็นพระกรุนะครับ พระวัดเงินคลองเตยครับพิมพ์กลางครับ ครับเดิมๆครับองค์นี้ครับ ไม่ได้ผ่านการล้างและการทำความสะอาดนะครับพระเดิมๆเลยครับท่านต้องใช้ความสังเกตให้แน่นๆนะครับให้ชัดๆนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเคยมาครับ ครับนี่ครับผมให้ข้อควรสังเกตครับ นี่ครับ ความคมชัดต่างๆครับความลึกในความนั่นครับนี่เป็นรุ่นที่สังกติไม่สังกจายสังกติไม่มีหูนะครับ เป็นพิมพ์กลางครับมีใหญ่กลางเล็กครับแต่ผมจะนำลงให้ท่านชมไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกัน2พิมพ์ด้วยกันครับพิมพ์ที่ผ่านมาก็ลงไปแล้วครับพิมพ์ใหญ่ครับนี่เป็นพิมพ์กลางครับ ท่านต้องเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่าไปฟังเขานะครับ เข้าทางเขาหมดแล้วครับ ครับดูดีๆครับเรียนรู้ด้วยกันครับ ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมให้ความสังเกตที่ชัดครับ ครับพระนี่เดิมๆครับพระวัดเงินคลองเตยครับเป็นพระกรุครับ พระประมาณ200ถึง200กว่าปีแล้วครับ <coughs> โดยประมาณนะครับ ตามความเข้าใจในส่วนตัวผมนะครับ สมัยก่อนเป็นวัดเงินอยู่ที่ของวัดอยู่ที่คลองเตยครับเป็นท่าเรือคลองเตยปัจจุบันนี้ครับ ปัจจุบันนี้เป็นท่าเรือแล้วครับ สมัยก่อนมีวัดครับ ผมตามสันนิษฐานของผมนะครับ น่าจะเป็นวัดพระพวก คนชาวมอญนะครับ คนชาวมอญเข้ามาตั้งวัดอยู่ที่นั่นนะครับ ดูและชมครับจึงได้สร้างพระองค์นี้นะครับตามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ <coughs> ท่านต้องศึกษาและเรียนรู้ไปด้วยกันครับอย่าเชื่อผมเลยทีเดียวนะครับ ให้พิจารณาอย่างมีสติครับ ครับนี่พระวัดเงินคลองเตยครับ พิมพ์กลางครับ นี่ครับสวยเดิมๆครับนี่ครับคราบฟองเต้าหู้ท่านดูนะครับนี่ครับ คราบฟองเต้าหู้ท่านเข้าใจได้นะครับนี่ครับเยื่อที่มันขึ้นเหมือนฟองเต้าหู้ที่เขาต้มน้ำเต้าหู้แล้วมันเวลามันเย็นนะครับเป็นฟองอยู่บนไข่บนปากหม้อนะครับ ครับดูครับดูได้ชมอย่างเข้าใจเรียนรู้อย่างเข้าใจครับคนโบราณอย่างผมนี่ ได้เรียนรู้หลายอย่างครับ ธรรมชาติของความเป็นอะไรต่างๆน้ำฟองเต้าหู้นะครับเราก็เคยเห็นครับเพราะสมัยก่อนนี่ชาวบ้านเขาต้มน้ำเต้าหู้ขายนะครับ เราก็ไปยืนดูนะครับยืนซื้อกินนะครับ ครับแล้วเรียนรู้ครับ เป็นเยื่ออย่างนี้นะครับเขาเรียกฟองเต้าหู้ครับ ครับต้องมีนะครับ หรือไม่ก็ต้องดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความเก่าพระ100 200 ปี200 กว่าปีครับต้องมีความเก่านะครับสวกๆใหม่ๆเขอะๆนั้นโปะเอาหรือไม่เนี่ยท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ผมไม่สามารถจะไปชี้ว่าของใครแท้ของใครแท้นะครับของใครเก๊นะครับ แต่ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วท่านจะเข้าใจได้โดยตัวท่านเองครับ ครับชมและครับฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับฝ้าฟองเต้าหู้ครับเห็นไหมครับ ท่านพอจะเรียนรู้ได้อยู่นะครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับท่านพอจะมีความสามารถรู้ได้ด้วยครับค่าฟองเต้าหู้นี่ครับต้องดูให้มีนะครับจะปลอดภัยที่สุดครับ แต่ถ้าไม่มีขาวๆก็ต้องดูธรรมชาติของความแห้งการยุบย่นย่อความคมชัดต่างๆขององค์พระแล้วครับพิมพ์ต้องถูกต้องนะครับดูแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับนี่ครับ พระเดิมๆครับ พระไม่ได้ปรุงแต่งนะครับดูดีๆครับความแห้งนะครับความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ ความคมชัดลึกต่างๆนะครับท่านต้องดูและพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ เพราะพระนี่มันมีพระฝีมืออยู่นะครับทำเกอะๆเปื้อนๆนะครับ เบียดบังความจริงไว้นะครับท่านต้องดูครับพระนี่มันต้องมีความแห้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับเห็นไหมครับการยุบย่นย่อของมวลสารครับรอยหลุดต่างๆก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะ ความแห้งของ วัสดุเหลว <coughs> วัสดุเหลวครับ มวลสารเหลวครับเวลาเขายุบย่นย่อเขาก็จะเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียนรู้อย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือพิมพ์สังกัจจายไม่มีหูครับ พิมพ์นิยมสุดครับแต่ไม่มีหูก็นิยมครับขอให้มันแท้นะครับเป็นพระ ที่ปลุกเสกโดย พระสมัยก่อนนะครับมันก็พุทธพอใช้คาถาบทเดียวกันนะครับ ครับปลุกเสกมันก็ดีนะครับเราไม่ยังแยกแยะกันมากครับให้ดูที่ความจริงครับ ความแท้ไม่แท้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจเลยนะครับนี่คือสังกัจจายไม่มีหูวัดเงินคลองเตยครับปัจจุบันนี้เป็นท่าเรือคลองเตยครับ ครับ ดูและชมครับฟังและชมอย่างเข้าใจพิจารณาอย่างละเอียดนะครับพระนี่มีพระฝีมือหลากหลายนะครับเอาทำเขอะๆเปื้อนๆครับโปะเอาไว้ครับ เบียดบังความจริงนี่ครับคราบฟองเต้าหู้ครับเห็นไหมครับความแห้งนี่ครับนี่ครับคราบฟองเต้าหู้ครับ นี่ครับเป็นเยื่อครับ เป็นเยื่อครับหุ้มครับขึ้นมาจากในเนื้อครับเพราะอายุขัยเขามากครับ อายุเขามีครับเขาอยู่ในกลุ่มละอุครับ ความละอุของมวลสารต่างๆนี่มันเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เกิดขึ้นครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับใครมีเอามาลงนะครับพระอย่างนี้ครับ อย่าให้เขาพูดว่าของเรานี่เก๊นะครับอย่างนี้อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ท่านต้องชมแล้ว ใครมีก็เอามาลงครับช่วยกันลงครับไอ้พวกที่ขายของเก๊ไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับผมถือว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านครับ มันเป็นการไม่ดีครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมคงคิดอย่างนั้นนะครับถ้าท่านว่าคิดว่าของท่านดีท่านก็ทำไปนะครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะทำได้นะครับเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ครับดูครับดูไปด้วยกันชมไปด้วยกันครับอย่างนี้ถึงจะแท้ครับ ครับอย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับพิจารณาด้วยครับอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับข้อสำคัญที่สุดนี่ครับคราบฟองเต้าหู้ครับเห็นไหมครับ ผมชี้ชัดๆนะครับ ผมไม่ได้ซ่อนเร้นปิดบังหมกเม็ดไว้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปต่อว่าใครเป็นสิทธิบุคคลครับคนทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับทำดีได้ดีครับทำไม่ดีก็ได้อย่างนั้นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับมันจะเกิดเมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับผลบุญผลกรรมครับท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ครับอย่าฟังผมอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องพิจารณาด้วยครับ เงินของท่านนะครับ ท่านต้องรักษาเงินปกป้องของท่านครับ สิ่งที่ท่านได้ของแท้ไปเนี่ยไม่เหมือนบุคคลบางคนนะครับ ฟังแต่สตอรี่แล้วซื้อแต่พระเก๊เข้าไปในบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองครับ ดูแล้วก็มันก็ไม่ใช่ครับ เราพูดไม่ได้ครับไม่ใช่เรื่องของเราครับ ดูได้แค่ดูเฉยๆครับไม่ออกความเห็นคิดเห็นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับรอยนิ้วมือแอนนะครับรอยกดลงนะครับ นี่มันจะเล็กกว่าองค์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เล็กน้อยครับนี่ครับ ครับนิ้วมือกดหลังๆต้องแอนนะครับ เขาจะแอนทุกองค์นะครับ วัดเงินคลองเตยนะครับเห็นไหมครับคราบเหนอะครับ คราบยุดย่อนย่อครับความเก่าครับ ความเป็นที่เป็นฟองเต้าหู้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูครับดูอย่างให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ครับ ดูครับอย่าไปฟังสตอรี่นะครับสตอรี่ผมก็ไม่ต้องฟังนะครับ ท่านต้องทำใจเป็นกลางครับดูนะครับ พิจารณาอย่างมีสติครับก่อนจ่ายสตังค์นะครับพระนี่ไม่มีพระฝีมือเยอะนะครับ ครับเขาทำแล้วทำเขอะๆครับเปื้อนๆครับมันไม่แห้งอย่างนี้ครับ ครับเห็นไหมครับความแห้งครับท่านพอดูได้นะครับ ผมเข้าใจว่าตามทุกท่านก็คงจะพอเรียนรู้ได้นะครับ ครับครับเรียนรู้ได้ครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับเข้าทางหมดแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับนี่ครับความยุบย่นย่อครับเห็นไหมครับรอยเหนอะต่างๆนี่ครับพระเนื้อผงส่วนมากจะมีเหนอะนะครับ พระเนื้อผงรอยเหนอะต่างๆท่านต้องจำแม่นครับยุบย่นย่อครับเหมือนหนังช้างนะครับ ครับจะไม่เป็นเหมือนหนังช้างทีเดียวนะครับเปรียบอุปมาอุปไมยนะครับอย่าตีความผิดนะครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่เราเดินข้างครับ ชมด้านข้างครับเห็นไหมครับความแตกต่างกันไปจะไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันทุกองค์ท่านคิดได้เลยครับเป็นพระโรงงานหรือไม่ ครับรู้และชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ผมถ่ายทำทุกมิติให้ท่านดูครับองค์นี้เป็นพระที่อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สวยครับ นี่ครับดูครับชมด้านข้างครับ ครับนี่ครับธรรมชาติมันต้องกลมกลืนกันไปทั้งองค์นะครับท่านดูดิครับ มันกลมกลืนกันไหมครับนี่ครับ ผมถ่ายทำให้ดูชัดๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจอย่างเข้าใจนะครับพระองค์นี้เป็นพระ สังกัจจายพิมพ์กลางครับ ครับไม่มีหูนะครับ ครับ สวยครับเดิมๆครับ ท่านผู้ใดอยากชมก็มาชมนะครับปัจจุบันนี้เปิดอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ครับ สองห้องครับ 164อีกด้านหนึ่ง171ครับ อยู่ที่จังชั่นสั้นตึกแสงครับโซนบีครับจังชั่นตึกแดงครับ สวนจตุจักรครับหลังสวนจตุจักรครับ เขตติดบางซื่อนะครับสถานีบางซื่อครับดูครับมาชมองค์จริงได้นะครับ เชิญนะครับใครอยากชมและพิจารณาอยากเรียนรู้ก็มาเชิญนะครับ ดูได้ครับพระผมให้ดูได้ทุกองค์ครับกลัวคนไม่เป็นนั่นแหละครับ ไอ้พวกคนเป็นก็จะไปเบี่ยงเบนนะครับ ครับ ดูนะครับดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับชมฟรีนะครับอยากได้ค่อยคุยกันครับราคาไม่มีตายตัวนะครับอยู่ที่เราสองคนนะครับ ผู้ซื้อกับผู้ขายครับ อยากได้กันตรงไหนจบกันตรงไหนครับ เบื้องต้นท่านต้องเรียนรู้นะศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองครับก่อนเช่าซื้อครับ ครับอย่าไปฟังเขาเล่าจังเข้ามาครับ เข้าทางแล้วครับ ซื้อพระเก๊ไปใส่ตลับสวยๆนะครับตลับมันก็มีราคา สุทธินะครับมันไม่มีมูลค่าเหมือนพระหรอกครับทองก็คือทองครับทองมันเป็นมูลค่าสูงก็จริงครับ แต่พระเนี่ยมันเป็นของรักของเจริญใจครับ ครับ ของรักของเจริญใจครับของที่ จิตใจชอบครับและชมฟังอย่างเข้าใจนะครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับถ้าสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ดูครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับไม่แท้องค์เดียวนะครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ถ้าเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับค่าฟองเต้าหู้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ดูครับเยื่อนะครับ นี่ครับ ใครทำได้ก็ทำให้ผมดูนะครับ ครับ ครับผมก็รู้ผมเรียนรู้ได้ครับ ผมก็ศึกษามาและเรียนรู้มาอย่างจริงจังครับ ครับไม่ได้ฟังเขาเล่าจากมาหรอกครับต้องเรียนรู้ด้วยตนเองครับ ครับ ฟังอย่างชมฟังและชมอย่างเข้าใจครับอย่างนี้สวยไหมครับ เดิมไหมครับ สวยเดิมใช่ชัดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะลงเรายังมีอีกหลากหลายพระครูบาอาจารย์นะครับ ที่เราเก็บเอาไว้ครับ ลงไปปีนี้ทั้งปีมันก็ไม่หมดหรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แต่ลงองค์วาคลิปก่อนวาระคลิปก่อนครับช่วงนี้ ครับเพราะทำมากๆมันเยอะคลิปมากครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็อาจจะสับสนครับอาจจะดูองค์ไหนดี แต่ชมองค์นี้ไปก่อนครับ ถ้าชมองค์นี้ชอบองค์นี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเลยครับ ครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ